กับแก้มมาแล้วจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทย and สวิสนะคะ รู้สึกเปรี้ยวเปรี้ยวรู้สึกเปรี้ยวปาก คันแขวคันแขว น้ำแตกจวกจวกคุณไหม อันนี้ยำอะไร อันนี้ อันนั้นน้ำยำมันเหลืออยู่นิดนึง เทลงไปเลย นะคะ ก็จะมีหอมแดง ถั่ว อันนี้ อันนี้ไม่ใช่มะม่วงนะคะ กับแก้ม อันนี้เป็น สีสัน อันนี้เป็นใส่หอมหัวแดง เป็นแอปเปิลเขียว อันนี้หอมหัวแดงจะมีหอม หัวแดง อันนี้หอมหัวแดงเป็นแบบนี้ หั่นหั่นอันนั้นหัว หอมหัวแดงสีม่วง สีม่วง อย่าลืมทาน หอมกระเทียมนะคะ สมุนไพรไทยอะไรก็ได้เยอะแยะบ้านเราค่ะตะไคร้ใบมะกรูด มะเวอร์บักหน้ามะพร้าวส้มโอ ดูซิไปได้ ไปอุ้ม <laughs> ไปอุ้มอะไรมาไปอุ้มสับปะรดสับปะรดอนานัส ไปรู้อุ้ม ไปอุ้มอนานัสขาดชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ ชีวิตฉันขาดวิตามินซีไม่ได้ นะคะ การเรายังไงวันนี้มันมีแดดมันมีแดดช่วงบ่ายๆก็เลยเดินเดินไป มีมะม่วงแต่มันไม่เหมือนมะม่วงบ้านเรามะม่วงอะไรไม่รู้อ้วนๆมาจากประเทศไหนมะม่วงอันนี้ <laughs> มะม่วงอันนี้ จะยำวิเลยเลยก็เลยยำแอปเปิลเขียวก่อนเพราะว่าวิตามินซีสูง มะม่วงเอาไว้พรุ่งนี้ ยำแล้วจะทานกับอะไรทานเล่นๆกับแก้มกับแก้มทานกับไข่ต้ม ไข่ต้มอันนี้เขา ดูสิคะ หน้ากระต่ายหน้านี้ไข่ต้ม ที่เมืองนอกเขาจะทำเป็นกล่องเป็นกล่องเป็นแพ็คท่วม นะคะเขาจะต้มได้อุณหภูมิที่พอเหมาะ ดีมากนะคะ สองนาทีหรือเจ็ดนาทีประมาณแต่เขาจะมี เครื่องต้มที่มีสัญญาณเตือนตีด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 ต้มไข่ ยังเป็นอยากต้มเป็นยางมะตูมเขาจะ ต้มไม่ ไม่แข็งมากไม่สุกมากนะคะประมาณนั้นนะถ้าบ้านเราเรียกว่าเป็นยางมะตูมใช่ไหม แต่เขาตั้งนาทีเขาต้มใส่เครื่อง สุดยอด นะคะหน้านี้หน้า จะเริ่มแล้วนี่เดือนหน้าดอกไม้จะเริ่มงอกขึ้นแล้วก็กำลังมีดอกไม้นะเมื่อวานยังไป ดอกไม้ที่สวนขึ้นนะคะ ก็ ทำ นะคะทำไป ทำไปรอรอก็ยังเหลืออีกตั้งหลายเดือนเก็บ ข้าวเก็บของก่อนอื่นอันนั้นก็แล้วแต่ที่ก็ต้องขาย ขายรถขายรถมอ ขายรถมอเตอร์ไซค์แกไม่เอากับขายรถมอเตอร์ไซค์จักรยานไฟฟ้าขาย ขายรถยนต์ขาย นะคะบ้านขายได้แล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่รถยนต์แล้วก็แพ็คของ แล้วก็ทำเรื่องกับเจ้าของใหม่เข้ามาแต่ Vivi ก็ยังทำ ทำสวนไว้ให้เขาเขาจะเดินเข้ามาเลยเขาจะ แล้วก็จะจ้างบริษัทมาทำความสะอาดถึงจะออก ยี่สิบเก้า Sep September ค่ะยี่สิบเก้าจองตั๋ว เครื่องบินแล้วไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ นะคะ มันจำเป็นก็ต้องไปเราเกษียณอายุแล้วสองคนตายายต้องกลับ ไปหาลูกชายก็มีคุณหมอบอลคนเดียวเนาะมีลูก ลูกชายก็เปิด คลินิกเปิดร้านพวกอาหารสัตว์เขาจบสัตว สัตวแพทย์ที่มหาลัยขอนแก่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 น ไปไปเปรี้ยวปาก เอามีคนมาว่าอยากได้มะม่วงเอาอันนี้อยากบางคนเขาจะเทน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีพริกสด ก็ มีพริกสดมีหอมหัวแดงนะคะ อันนี้น้ำจิ้มแบบง่ายๆน้ำจิ้มพริก พริกป่นเกลือ น้ำตาลนะคะ เปรี้ยวปากไหมเปรี้ยวปากยำยำ สแน็คแจ็คยำยำกับแก้มมาแล้วจ้า